ผัดกะเพราครับเช้านี้กับข้าวแซ่บๆผัดกะเพราครับ มาเลยครับผัดกะเพรายั่วๆอร่อยอร่อย กะเพราหมูสับครับไม่ใช่หมูชิ้น เสร็จแล้วปิดแก๊ส ผัดกะเพรายั่วๆเสร็จแล้วครับ